โอเคนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ 1,000 เพชรฟรีๆนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะกดติดตามนะครับผมแล้วก็กด แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม <coughs> แล้วผมจะสุ่มแจก 1,000 เพชรนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผม โอเคครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมPoBJeR X2 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก รหัส ROV นะครับผมถ้าถึง 1,000 sub นะครับผมเอาดิ 1,000 sub แจกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอปิดเสียงไว้ก่อนนะ เสียงดังมากเลย โอเคนะครับผมถ้าถึง 1,000 sub ผมแจกเลยนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับคนที่เล่น ROV นะครับเพราะว่าผมจะเลิกเล่นแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็ เบอร์30ตันนะครับผมเล่นไป 6,000 เกมฮีโร่66 skin มี107นะครับผม ดูฮีโร่กันเลยครับ ผมก็หมดไป หลายหมื่นอยู่นะครับผมเกมนี้ ตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยอะ เกมนี้ แต่ Free Fire ผมจะไปเล่น Free Fire ไงผมไม่ค่อยได้เล่น ROV ไงถึง 1,000 sub ผมแจกแน่นอนนะครับผม ก็มีแพ้มีชนะบ้างครับผมเล่น ก็ขึ้นคอน2ซีซั่นนะครับผม ซีซั่นนี้ก็อยู่ Commander 2นะครับผมโอเคครับไปดูที่ rune กันเลยครับ rune ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นวูคองนาคอสนาตายาเวเลสเซอร์ฟิตมูลาดนะครับผมตีกับเกาะ คิวก็อตนะครับผม ไม่มากครับผมนี่ก็จะมี 20,000 กว่านะครับผม <coughs> skin ผมมีเยอะมากนะ เพราะว่าตอนนั้นผมช่วงนั้นผมติดอาวีไงเติมยับยับเลยอ่ะ เติมยับยับเลยอ่ะ <coughs> ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็จะมาบอกครับว่าจะแจกถ้าถึง 1,000 sub นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผม ก่อนจะจากกันไปผมขอคนละ1ไลค์ Subscribe 1แชร์เปิดเป็นสาธารณะนะครับผมแชร์ลงหน้าเฟซแล้วก็แท็กเข้ากลุ่ม Free Fire เปิดเป็นสาธารณะนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมขอ10ไลค์นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม